ค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกกัปตันโชว์เลยนะคะอาบน้ำมาแล้วก็
เดินออกมาก็เจอ พี่โอกับช่างพงพอดีเนาะ
โชว์เลยว่าไม่หนาวเลย
ไม่หนาวครับ แต่ต้นอาบอะหนาวนะ
<laughs> อาบ
อาบเสร็จก็ไม่หนาวเลยครับ
แต่ จับมือแล้วจับไม่ได้นะคะ เหมือนน้ำแข็งเลยโอ้ยเย็นมากเลย
ครับ มือเหมือนน้ำแข็งเลยครับป้าคำใสบอกนะ
ไม่เอาไม่เอา
ครับ
ต้องตากแดด
หน้าบ้านลุงก็จะมีตาชาญเนาะเป็นตาชาญนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ตาชาญนั่งแต่เช้าแล้ว
นี่ก็เป็นรถของ พี่รัชนีนะครับเนาะไปกับแม่ผ่องแล้วก็น้องไอเดีย ไปเตรียม ไปเตรียมช่วยขนของขนอะไรเนาะเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่พี่หนูนานะครับ เดี๋ยวก็จะตามไปเช่นกันนะครับเดี๋ยว ขอเก็บบรรยากาศตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปช่วยขนของขนอะไร
รถโอ ดีวายนะคะ รถนาโอ ไปเตรียมงาน เตรียมงานสลินน่าหนูนาจะขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้นะคะ เราก็ไปเตรียมงาน ช่างพงกับ พี่อ๋อไปแล้วไปก่อนแล้วไปรถ ตุกตุก นะคะ รัชนีก็ขับรถคันนี้ไปกับแม่มะต๋อย ไปแล้วนะคะ <coughs> ตาชาญก็เฝ้าหน้าบ้านลุงพล มองไปทางภูหลวงก็ ท้องฟ้าสีครามนะคะ
ก็จะรู้สึกดีนะพี่น้อง
ปู่เราก็สง่างามเลยนะคะ
บรรยากาศยามเช้าที่กกอกวันนี้นะครับ อยากจะมาพักผ่อนที่นี่ก็
ตื่นเช้ามาก็ต้องก่อกองไฟ
พักที่นี่ได้
ฟิงก่อนนะคะ ถ้านั้นก้าวขาไม่ออกเลย มันหนาว ต้องฟิงไฟซะก่อนถึงมาฟิงแดดนะคะ
ต้องผิงไฟนะครับไม่ต้องคลุมคลุมผ้านะ
เพราะว่าตอนเช้านี่ก้าวขาไม่ออกมัน
วันนี้ยังไม่ได้ไปดูแปลงผักเลย
หนาว
อ๋อยังไม่ไปดูเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าขึ้นเป็นพันต้นแล้วหรือยัง
อ๋อ ใช่ไหมเดี๋ยวผมว่าว่าจะแวะเข้าไปดูเหมือนกันก่อนจะไปช่วยขนของ บ้านพี่หนูนา โอ้ตรงนู้นก็ไม่รู้มีอะไรนะเห็นมี
อ๋อช่องกระท่อมชมจันทร์
เขาทำอะไรกันไม่รู้เยอะแยะเลย
ที่เขาแต่งเพลงนะ
อ๋อ
ที่เมื่อคืนไปนั่งร้องเพลงอยู่ในสวนยางนั่นแหละช่องกระท่อมชมจันทร์นั่นแหละ
อ๋อต้องกระท่อมชมจันทร์เนาะ ใครเนาะเดินหนี ปลาซอ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ปลาซอ ผัดพริกหยวก
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ผัดพริกหยวกหนึ่งจาน
เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ
กินได้สองใบ
ฝากช่องหมวดฟื้นด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ